สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณครูทุกท่านแล้วก็เด็กๆนะครับสวัสดีก็ต้องกล่าวถึงเช้านี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับจะมีกิจกรรมที่เป็นของศิลปะนะครับก็จะเป็นกิจกรรมพี่ชวนน้องวาดภาพนะครับเราเห็นข้างบนนี่คือรูปภาพอะไรครับเด็กๆต้นคริสต์มาสนะครับนี่ก็เป็นฝีมือของพี่ๆระดับชั้นม.5 นะครับช่วยกันวาดนะครับไปเป็นกิจกรรมให้กับน้องๆในวันนี้นะครับ ขออนุญาตก่อนเลยแนะนำตัวพี่ๆก่อนเลยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ปีมนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่นิยมนะคะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่โตนะครับ
ในกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวขอตัวแทนนะครับเราจะเห็นเราขอตัวแทนเด็กๆนะครับเด็กๆที่อยากวาดรูปขอเชิญลุกขึ้นได้เลยครับมาได้เลย มาเลยครับมาเลย มาได้เลยครับมาได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะครับนะเดี๋ยวพี่ๆจะพาน้องๆวาดภาพนะครับวาดภาพต้นประดับตกแต่งนะครับเราจะมาประดับต้นคริสต์มาสกันนะครับเพื่อต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับเริ่มได้เลยครับ บอก
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรานั้นร่วมใจทิ้งให้ชีวิตหม่นหมองก็มองมีใครบ้างไหมที่เคยเข้าใจ
สิ่งนี้เป็นกิจกรรมนะกิจกรรมให้น้องๆมาช่วยกันวาดรูปตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับ เพื่อต้อนรับวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะครับนะห้องศิลปะก็จะมี ต้นคริสต์มาสด้วยนะครับเราสามารถมาตกแต่งได้ทุกวันนะครับที่หน้าห้องศิลปะนะครับ
Christmas is the time, Christmas is the time to love. Christmas is the time, Christmas is the time, Christmas is a time to love. We often get so worried and people get upset if things don't all go right Christmas Day. But we should remember in all the push and shove, it's Christmas is the time to love. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time to love. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time to love. คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก
ช่วยกันแต่งเติมนะครับ ตอนนี้หิมะเริ่มเยอะแล้วนะครับ
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามาร่วมใจ
เดี๋ยวเราจะมารู้ร่วมกันนะครับเขาแต่งเสร็จจะเป็นยังไงใช่ไหมครับพี่เจต
ชีวิต ก็มองไม่ใคร
เดี๋ยวมาชมร่วมกันนะครับ แต่งเสร็จเป็นยังไงนะครับฝีมือของเด็กๆนะครับ
ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยที่เราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยาย Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. We often get so worried and people get upset if things don't all go right Christmas Day. But we should remember in all the push and shove, it's Christmas is the time to love. Christmas is
เดี๋ยวเราก็รอลุ้นนะครับ ดูซิว่าจะสวยงามจากเดิมมากไหมนะครับ
the time to love. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time to love. คริสต์มาสเป็นเวลา เวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาส แห่งความรัก
เสร็จแล้วครับเด็กๆมายืนข้างผลงานหน่อยลูกยืนข้างผลงานหน่อยนะครับ เปิดให้เห็นผลงานเปิดให้เห็นผลงานขยับหน่อยขยับ เป็นไงครับเป็นไงบ้างครับเด็กๆ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ นี่ก็เป็นต้นคริสต์มาสของห้องศิลปะนะครับ เพื่อวาดให้เพื่อต้อนรับนะครับวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกๆคนนะครับที่มาร่วมมือนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับกลุ่มสาระศิลปะนะครับ
ถ่ายรูปรวมหน่อยถ่ายรูปรวมหน่อย
ยืนแยกกันนิดนึงลูกถ่ายภาพนิดนึงลูกนะ